สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับป๋าบอลค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
มากินส้มงัวค่ะพี่น้อง ส้มงัวใบตองหน่อยห่อใหญ่ๆเนาะค่ะ มาแซ่บๆก็ส้มพริก พริกบ้านๆแบบพริกสวนเนาะพี่บอลเนาะ เผ็ดๆเอาพริกกะเหรี่ยงบ่
พริกกะเหรี่ยงอะไร
ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ มาแซ่บๆก็ส้มค่ะ ข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างนะคะป๊าป๊าแกะไปโดนละค่ะพี่น้องสมพอดีเลยค่ะ
อันนี้กี่วัน หนึ่งวันหนึ่งวัน
หนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวันกำลังดีครับ
มือหนึ่งแบบว่าสมห่อใบตองล่ะสมเอาอันใส่ถุงซ่อนอีกพร้อมนะคะอืมแล้วแกะให้พี่น้องเบิ่งอืมนี่ค่ะ สมห่อเองค่ะ แต่ว่าสมบ่ได้เฮ็ดวิธีทำลงให้เบิ่งค่ะพี่น้องใบตองอันสั้นเดียวค่ะ สองสั้นกับอันนี้หน่อยเนี่ยค่ะ เป็นจังไดค่ะ คือกันบ่ สวยไหมป๊าป๊า
สวย
งาม อันเดียวกันค่ะ แซ่บ สมพอดีค่ะมื้อนี้พากินยำแลงค่ะ ค่ำแล้วเนาะป๊าป๊า
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งแล้วค่ะหมากแร่ดิดค่ะ
ทางเหนือเขามีแต่แหนมหมูแหนมวัวไม่ค่อยมี
แม่นค่ะพี่น้อง สมพายุภาคเหนือสมยังบ่คันได้เคยซื้อส้มงัวกินอยู่ค่ะ เพราะมันบ่มีขาย
ต้นตำรับเลยมาทำเองกินเอง
อยากกินหรือว่าอยากได้ห่อหน่อยห่อใหญ่เฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ว่าแม่นอยู่ต่างประเทศค่ะ อันมีพี่ทางเหนือว่า ยังบ่เห็นอันป๋าบอลอู่เหนือเลยว่าซั่น
อืม ก็ อู้ได้อยู่นะครับ อืมคนเหนือแต้ๆเลย
<laughs> อู้ได้ คนเหนือแต้ๆเจ้า
คนน่านครับคนน่าน
แต่ว่า เพิ่นบ่เว้าเหนือก็ญ้อนว่าเพิ่นคิดว่าเพิ่นอยู่กับสมนะคะ <laughs> สองคนมันก็เลยแบบ ติดภาษากลางเนาะค่ะ
เดี๋ยวถ้า หนูพูดอีสานที่บอลพูดเหนือมันก็เดี๋ยวมันจะทางเหนือแล้วปลาแรด
อืม <laughs> บ่เป็น
ปลาแรด
<coughs> บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
<laughs> นะ ถ้าตั้งบ้านเรียกอะไรปลาแรดอ่ะ
บ่มี
โอ้ย นะต้องคนเหนือนะถึงจะรู้จักนะครับว่าปลาแรดนะครับ
ปลาแดกทางภาคเหนือก็คือว่า ภาษากลางสิเว้าภาษากลางแต่ว่าสอดเหนือนะคะพี่น้องถ้ามาสอดอืมแม่นภาษาอีสานสิว่าแบบสอดจังซี่นะคะ
นะซอดซอดอืม
ตั้งใจสิเว้าภาษากลางแต่ว่าออกภาษาเหนือออกภาษาอีสานจังซี่นะคะ ความหมายเดียวกัน
น้องชิฟฟ่อนไงพูดสามภาสามภาษาเลย
จักสิเว้าภาษาใดแน่เนาะค่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนคุณครูก็เว้าภาษากลาง อันเพื่อนๆก็เว้าภาษาเหนือ ปู่กับย่าก็เว้าภาษาเหนือแหน่ภาษาอันกลางแหน่ พ่อกับแม่เว้าภาษากลางค่ะพี่น้อง ลางเทื่อก็ภาษาอีสานแหน่ก็สมค่ะ พริกอันนี้ เผ็ดแห้งค่ะ สมพอดีเนาะป้า
พอดีเลย
อืม คุณกระเทียมเพิ่น เอามาหลีกินอยู่ใต้พี่ค่ะพี่น้อง แอบ ภาษาอีสานว่าว่าลี่ <laughs> ภาษาอีสานวันละคำนะคะพี่น้อง ส้มเนื้อเนี่ย ได้สูตรแม่มากค่ะ จะมาเดี๋ยวมาเฮ็ดกินยวน ต่างถิ่นค่ะพี่น้อง
เอาที่ฟัง
มาละค่ะตัวปวน มาข้างหลังแม่หนึ่งค่ะ
แม่คะแม่คะหนูมีอะไรจะดู
อืมโอ้สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าก่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้คุณ มาแต่ไหนลูก หนูไปไหนมา ไปไหนมาคะ
อ๋อคุณแม่คะ
คะ
ว่าน้ำป้าซื้อของเล่นมาให้หนูด้วย
อืมค่ะ นั่นน่ะโอ้ย ยังไม่กดค่ะลูกเสียงดัง
แม่คะมาค่ะ
เดี๋ยวป้านั่งไม่เป็นไรป้า
วุ้งวิ่ง
อืมป้าไปหับตัวปวนมา หันจงไปเหป้าค่ะ
นั่งกับป๊าไหมลูก
นั่งตักป้า
ไม่ยอมนั่งฟัง
คุณลุงคุณป้ามองไม่เห็นหนูนะ
โอ้
เห็นแต่หัว เห็นแต่จุก
ยู
นั่งขาแม่นี่อ่ะ
ไม่นั่ง
อ่ะ ป้ากินเลย กินเลยค่ะจะจะปิดกล้องแล้วนะ
คนละครึ่ง
แม่มาแม่หนูอยากนั่งกับแม่
อ่านั่งกับแม่มา ไม่ต้องร้องไห้ค่ะลูก โอเค อืม จิ้งจ๋อเอาแตงกวาปะ เอาไหมลูก
ไม่เอาค่ะ
อ่ะป้ากิน
แม่คะหนูอยากไปในห้องอะค่ะ แม่คะก็ว่าหนูขอไปในห้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะหนูก็ไปคนเดียวเลยค่ะลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้าก่อน ไปเลยค่ะลูก
แม่หนูปิดประตูไหมอะ
ไม่ต้องปิดค่ะลูก แซ่บมากค่ะพี่น้อง กินพริกเบิดนี่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ
เร็วๆค่ะ
จะลูกปะ อึ๊บ
อืม
เออ
ถ้าเราฉีดน้ำมันจะไม่ลงไป
ไปแล้วค่ะพี่น้อง
จ้ะ ไปลูก
ส้มงัวนะคะยังมีสองห่อ อ่ะ แซ่บค่ะค่ะ พริกกะย่างค่ะ ผักกะย่างอยู่หน่อยหนึ่ง ไปละค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจสมมิตรคลิปต่อๆไปค่ะส้มซ่าพาเเซ่บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ